ข้อดีข้อเสียและความต่างของเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดและแบบลากตรงมีอะไรบ้างมาดูกันครับ สวัสดีครับ พบกับรายการช่างเคGURU และผมช่างเคครับ จากนี้ไปทุกเรื่องราวของรถที่คุณอยากรู้ ผมจะทำให้คุณได้รู้ด้วยวิธีและเทคนิคง่ายๆนะครับเกียร์ออโต้แบบขั้นบันได ส่วนใหญ่มักเห็นในรถยนต์ที่ขับเคลื่อนอัตโนมัติที่ตกแต่งแนวสปอร์ต การใช้งานต้องเลื่อนคันเกียร์ตามขั้นเหมือนขั้นบันได ยุ่งยากกว่าเกียร์แบบเลื่อนตรง ข้อดีคือสวยงาม เกียร์ไม่มีการเลื่อนไปตำแหน่งอื่น เนื่องจากขั้นบันไดเปรียบเสมือนตัวล็อกตำแหน่งเกียร์ไว้แล้ว ข้อเสียคือหากใช้งานไม่คล่อง จะต้องก้มลงไปมองบ่อยๆ อาจก่อให้เกิดอุบัติเหตุจากการละสายตาจากการมองหน้ารถได้ครับ เกียร์ออโต้แบบลากตรง เกียร์ออโต้รูปแบบการใช้งานไม่ซับซ้อน ใช้ง่าย แค่กดปุ่มคันเกียร์แล้วเลื่อนคันเกียร์ขึ้นลง แนวตรงล็อกตำแหน่งเกียร์ตามต้องการได้เลย เป็นชุดเกียร์ที่เข้าง่าย ให้ความสะดวกสบาย แต่จะสร้างความลำบากในการขับขี่ คือบางครั้งอาจมีการเข้าเกียร์ผิดตำแหน่ง เช่น อยากเข้าเกียร์ P ไปเกียร์ N แต่ดันถอยมาเกียร์ D อาจก่ออุบัติเหตุได้ครับ การใช้งานเกียร์ทั้งสองไม่ต่างกันเท่าไหร่ครับ ถ้าไม่เคยใช้เกียร์แบบขั้นบันไดมาก่อน ก็สามารถเรียนรู้การใช้งานได้ไม่ยากครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับสาระความรู้ที่นำมาฝากกันในวันนี้ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเราได้ในทุกช่องทางด้วยนะครับ นึกถึง โตโยต้า นึกถึง K.Motors สวัสดีครับ